ปัจจุบันเมื่อพูดถึงตลาดรถยนต์ในจีน หลายสื่อต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเติบโตขึ้นอย่างมาก และผู้ใช้รถหลายคนเริ่มเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับรถยนต์ของจีนใหม่ เนื่องจากรถยนต์หลายรุ่นได้รับการยอมรับว่าสามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ไม่แพ้รถยนต์ค่ายดังอื่นๆ และปัจจุบันรถยนต์จากจีนนั้นก็มีหลายรุ่นที่น่าสนใจ และหนึ่งในนั้นก็คือกระบะไคเฉิง F70 จากค่าย Changan นั่นเอง สำหรับ Changan F70 นั้นถูกเปิดตัวตั้งแต่ปลายปี 2019 ที่ผ่านมา และเป็นรถที่มีให้เลือกมากถึง 30 รุ่นย่อย ทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ สำหรับการออกแบบภายนอกนั้น ตัวรถดูจะเน้นความดุดันเป็นหลักตามสไตล์รถกระบะ กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมพร้อมกับโลโก้ตรงกลาง ไฟหน้าแบบ LED Projector พร้อมกับไฟตัดหมอก ส่วนด้านท้ายนั้นออกแบบได้ค่อนข้างลงตัว มีการปั๊มอักษรโลโก้ของรถขนาดใหญ่กลางฝาท้าย มิติตัวถังของรถนั้นมีความยาว 5,330 มิลลิเมตร กว้าง 1,930 มิลลิเมตร สูง 1,835 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ 3,180 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับกระบะในบ้านเรา Changan F70 จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย ส่วนการออกแบบภายในนั้นตกแต่งด้วยสีแบบ two-tone ตัดกับสีเงินโลหะ อุปกรณ์ตกแต่งส่วนใหญ่นั้นถูกออกแบบให้เป็นทรงเหลี่ยม ให้อารมณ์แข็งแกร่ง พวงมาลัยแบบ Multifunction D-Shape หน้าจอแสดงผลการขับขี่ดิจิตอล พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 10 นิ้ว ที่มีระบบคอ 3.0 สามารถสั่งงานด้วยเสียง และสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ในระยะไกล ด้านขุมพลังเครื่องยนต์นั้นมีให้เลือกถึง 5 บล็อก โดยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3 บล็อก และเครื่องยนต์เบนซินอีก 2 บล็อก เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 เทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า พร้อมแรงบิด 350 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เทอร์โบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu D-Max ให้กำลังสูงสุด 129 แรงม้า พร้อมแรงบิด 320 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรเทอร์โบ Isuzu D-Max ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า พร้อมแรงบิด 360 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์เบนซินนั้นจะใช้เป็นของ Mitsubishi โดยจะใช้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบ 218 แรงม้า พร้อมแรงบิด 320 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบ 211 แรงม้า 320 นิวตันเมตร โดยเครื่องยนต์ทั้งหมดจะจับคู่ทำงานกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นก็ไม่ถือว่าน้อยเลยครับสำหรับรถกระบะในสมัยนี้ สำหรับราคาจำหน่ายของ Changan F70 นั้นเริ่มต้นที่ 92,800 หยวน หรือประมาณ 415,000 บาทในประเทศจีน เรียกว่าร้อนแรงกันสุดๆสำหรับตลาดรถยนต์ในประเทศจีนตอนนี้ ก็ได้แต่หวังว่าในไทยเราจะมีโอกาสได้ใช้รถในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ง่ายในเร็ววัน และทั้งหมดก็เป็นข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ